สวัสดีครับเพื่อนๆทีมงานสายช่างทุกท่านนะครับ สำหรับมือใหม่มือเก่ากลับมาทักทายกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ทีมงานช่างพารู้ก็พา เพื่อนมาดูการซ่อมคอกม้านะครับคือเป็นแผงกั้นเหล็ก นะครับแผงกั้นเก่าก็ทำประกอบมาก็มีการหลุดแล้วก็มีการโยกเยกนะครับวิธีแก้ของ เราก็คือนี่ครับทำเป็นตัวถักค้ำอย่างนี้เลย แต่ว่าตรง ตีนเสานะครับเราก็ใช้เป็นเหล็กตอกครับเป็น เหล็กกัมมันไนครับจะทนสนิมหน่อยก็ ตอกลงไปลึกๆครับตอกจนสุด จนกว่าจะแน่นนะครับเพราะนั้นแล้วเราก็ ทำการ ตัดขั้วออกแล้วก็ เชื่อมต่อเป็นตัวค้ำขึ้นมาอย่างนี้ครับ แล้วก็จับระดับหาระดับ แล้วเราก็เชื่อมแน่นไปเลยครับพอเชื่อมเสร็จแบบนี้ครับเพื่อนเราก็ทำการเจียแต่ง รูปคม ขั้นตอนต่อไปก็ ขัดด้วยกระดาษไตซ้อนแล้วก็ขัดกระดาษตกแต่งให้ดูเรียบ แค่นั้นครับ ทีนี้เราค้ำเสาเป็นเสานะครับเพื่อนจะไม่ค้ำเยอะ นะครับที่เราใช้ตัวถักก็เพราะป้องกันให้ม้าเวลาม้าเกิดคันเอาหัวเข้าไปมุดนะครับ เดี๋ยวจะออกไม่ได้ก็เลยต้องค้ำยึดดักไว้ก่อนแบบนี้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นไอเดียค้ำเสาแค่นั้นเองครับ บางคนเท หรือจะอาจจะถ้าเราไม่ค้ำเราก็อาจจะเป็นใช้เหล็กหนาหน่อยทำโครงสร้างแล้วก็ เทพื้นข้างล่างนะครับ ก็เรียกเทตอหม้อครับเท หุ้มตอหม้อนี้ก็ได้ครับ แต่คลิปนี้ แผงกั้นนี้ก็อาจจะมีการย้ายบ้างก็จะไม่ทำปูนเราจะไม่ทำถาวรนะครับก็อาจจะมีการตอกเหล็กเข้าไปแค่นั้นเอง นี่ครับแบบนี้ ที่เหลือก็เป็นการพ่นสีนะครับการพ่นสีหลักการพ่นสีก็ พ่นกันแบบทั่วไปครับแต่ข้อควรระมัดระวังก็ตามประสบการณ์ก็คือเราต้องดูทิศทางลมด้วยว่า ลมแรงไหมแล้วสีนี้ถ้าปลิวไกลเป็นกิโลเลยครับเพื่อน เราต้องดูว่าการปลิวของสี จะไปโดนรถเขาหรือเปล่าโดนกระจกออฟฟิศบ้านเขาหรือเปล่าหน้าต่าง ถ้าใครเขาไม่ใส่ใจก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเขาเรื่องเราก็ต้องตามไปเช็ดรถให้เขาด้วยเหมือนกัน จากประสบการณ์นะครับ บางที่ตามมาถึงหน้างานแล้วให้เช็ดรถให้เลยก็มีนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์แบ่งปันที่ผมเคยเจอมา ตอนที่เป็นเด็กฝึกงานครับไม่รู้เรื่องครับ แต่นี่พ่นในที่โล่งนะครับเพื่อน แล้วก็ ดูเอาอีกทีนึง ถ้าเห็นว่าไม่ปลอดภัยเราก็ควรเอาสแลมหรือเอาผ้าใบมากั้น ในการพ่นแล้วก็ปรับลมพอเหมาะนะครับ ส่วนพื้นผิวที่เป็นเหล็กเก่าครับที่เป็นเหล็กเป็นสนิมเยอะๆเงี้ยผมแนะนำให้ใช้สีเข้มๆนะครับเป็นสีดำด้าน หากเพื่อนๆไม่ชอบดำด้านนะครับหรือลูกค้าท่านใดไม่ชอบดำด้านนี่ ก็เป็นสีน้ำเงินน้ำตาลดีกว่าครับถ้าเป็นสีขาวครับจะเปลืองมากเลยครับ แล้วก็พ่น 4-5 รอบยังไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็เอามาแบ่งปันประสบการณ์กันครับเพื่อนๆการพ่นก็จะออกมาประมาณนี้แหละครับ สีครับถ้าเป็นสีที่ราคาแพง ก็จะอยู่ทนนานแล้วก็เฉดสีก็จะ ไม่ซีดง่ายนะครับบางที 3-4 ปียังไม่ซีดนะครับถ้าเป็นสีราคากระป๋องเป็นพันขึ้นนะครับ แต่กระป๋องราคาหลักร้อย200นี่ก็ อยู่นานเหมือนกันครับแต่ว่าความซีดของสีก็จะไปไวกว่าบางทีปีเดียวก็ซีดแล้ว การพ่นสีเราพ่นไปทำนองนี้ครับประมาณ รอบหนึ่ง เราเวลาพ่นเราก็ ก้มดูข้างล่างข้างบน ซ้าย ด้านข้างบ้างให้ทั่วนะครับ พอทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงพอสีเริ่มแห้งเราก็พ่นทับอีกทีหนึ่งแค่นั้นเอง การพ่นเราก็ใช้ได้ทั้งพ่นทินเนอร์ และ พ่นน้ำมันสนนะครับก็แล้วแต่หน้างานของเพื่อนๆว่าเหมาะที่จะใช้น้ำมันสนหรือทินเนอร์ จะเป็นน้ำมันสนเหล็กเก่าหน่อย มันก็จะเหนียวแล้วก็จะแห้งช้าแต่ว่าสีก็จะเหนียวหน่อย ก็จะแห้งช้าหน่อยแต่ก็ ดีเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นทินเนอร์ก็จะแห้งเร็วหน่อย ก็แล้วแต่งานทั้งงานละเอียด แล้วก็เหมาะทินเนอร์เราก็ใช้กับทินเนอร์นะครับถ้าเป็นงาน อยากเหมาะกับน้ำมันสนเราก็ใช้แล้วแต่ ก็ติด ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับการพ่นสีก็อยู่ประมาณนี้นะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะการผสมสีก็แล้วแต่ว่าถ้าเราผสม เปิดสีมาถ้า มันบางไปเราก็ผสมสีเข้าไปอีกครับ ถ้าหนาไปเราก็ผสมทินเนอร์เข้าไปแล้วก็พ่นดูว่ามันเหมาะ กับที่เราต้องการหรือเปล่าแค่นั้นเองถ้าเหมาะเราก็ใช้สูตรนั้นเลยครับ ไม่มีหลักสูตรตายตัวนะครับในการพ่นสี ก็ดูความเหมาะสมของเรา เอาครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อน